สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วางแผนการเงินกับพีซนะครับ ในตอนนี้นะครับก็อยากจะมาแบ่งปันเรื่องราวชีวิตของผมเองนะครับ ว่าทำไมถึงย้ายจากอาชีพเดิมนะครับ มาเป็นตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงินนะครับ ก็เดิมทีผม เรียนจบจากโรงเรียนอินเตอร์นะครับ ชื่อว่า ไอ ซี เอส นะครับ ก็จะมีเพื่อนหลากหลายเชื้อชาตินะครับ แล้วก็ได้ เรียนรู้จากตัวเองผ่านโรงเรียนแห่งนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ได้เข้าสู่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ในคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ก็สาขาที่เลือกนะครับก็เป็นสาขา ไอ ที นะครับ หลังจากเรียนจบมาแล้วเนี่ยก็ได้มีโอกาสเข้าไป ทำงานในบริษัทที่ ใหญ่แห่งหนึ่งนะครับ ชื่อว่าบริษัท Accenture นะครับ ก็บริษัทนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการให้คำปรึกษาทางด้าน ไอ ที นะครับ แล้วก็รวมถึงการทำโปรเจกต์ทำการ implement ระบบต่างๆให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ประสบการณ์การทำงานของผมนะครับ ก็ ในบริษัทแห่งนี้เนี่ยก็หลากหลายมากๆนะครับ ใน ช่วงแรกๆก็ได้โดนส่งเข้าไปใน โปรเจกต์ใหญ่ๆนะครับ เช่นโปรเจกต์ตามแบงค์นะครับ แล้วก็ มีได้ประสบการณ์ทางด้าน การทำระบบของประกันภัยประกันชีวิตด้วยนะครับ แล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องของ Database ของธนาคาร อีกแห่งหนึ่งด้วยนะครับ ก็ผมก็ได้ประสบการณ์ที่หลากหลายมากๆนะครับ จากการที่ทำงานที่นี่นะครับ ผมก็ทำงานที่นี่เรื่อยมานะครับ จน ทำได้ประมาณ ห้า ปีกว่าๆนะครับ ก็ได้มีเหตุการณ์สำคัญในชีวิตผม เอ่อเกิดขึ้นนะครับ ก็คือผมได้มีโอกาสแต่งงานนะครับ การแต่งงานนั้นก็ทำให้ผมได้ กลับมาคิดทบทวนชีวิตของตัวเองนะครับ ว่า สิ่งที่เรา ทำอยู่ปัจจุบันหรือสิ่งไลฟ์สไตล์ที่ใช้อยู่นะครับ ปัจจุบันเนี่ยมันตอบโจทย์การมีครอบครัวหรือเปล่านะครับ ผมก็ค้นพบ ข้อจำกัดหลายอย่างนะครับ กับการที่เราทำงานที่นี่นะครับ เอ่อ เรื่องแรกก็เป็นเรื่องของเวลานะครับ เอ่อเนื่องจากว่าเป็น nature ของงานของที่นี่เนี่ยก็จะเป็น project base นะครับ ก็คือว่าเราต้องเอางานให้เสร็จอะว่าง่ายๆนะครับ ก่อนกลับบ้านนะครับ ก็ทำให้ บางทีต้องทำงานดึกกลับดึกมากๆนะครับ แล้วก็หาเวลาที่จะ พักผ่อนหรืออะไรเนี่ยค่อนข้างจะยากนะครับ แต่ว่าก็ได้ค่าตอบแทนที่สูง นะครับ ก็เป็นข้อแลกเปลี่ยนกัน อย่างที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของคุณค่าที่เราสามารถมอบให้กับ คนที่เราทำงานด้วยนะครับ ใน งานประเภทนี้ก็ ถ้าเราจะเห็นผลของ เอ่อสิ่งที่เราทำเนี่ยก็ค่อนข้างยากนะเพราะว่างานที่ทำเข้าไปก็จะ เอ่อเป็นระบบซะส่วนใหญ่แล้วก็คนที่ใช้ก็จะเป็น ระดับองค์กรนะครับ อืมผมก็ค้นพบว่าสิ่งหนึ่งที่ ผมต้องการนะครับก็คือว่าการที่เราทำ ทำงานที่มีความหมายต่อชีวิตของคนอื่นนะครับมี impact ต่อชีวิตของของคนที่เราได้ไป ร่วมงานด้วยนะครับ ก็รู้สึกว่า สองสิ่งนี้ก็ทำให้ผมได้มองหา อาชีพใหม่งานใหม่ที่อาจจะสามารถตอบโจทย์ได้ดีกว่านะครับ พอศึกษาไปเรื่อยๆนะครับผมก็ได้ค้นพบอาชีพอาชีพหนึ่งนะครับที่ เรียกว่าเป็นที่ปรึกษาทางด้านการเงินนะครับ หรือว่า เอฟ เอ ที่รู้จักกันนั่นเองนะครับ ก็ผม อ่านบทความบทความหนึ่งที่พูดถึง การวางแผนการเงินนะครับ หลักการวางแผนการเงินที่ถูกต้องแล้วก็วิธีการวางแผนการเงินว่าเราควรจะเริ่มจากจุดไหนก่อนนะครับผมก็เริ่มเอาข้อมูลเนี้ยไปปรึกษาทาง หลายๆคนนะครับก็มีทั้งญาตินะครับที่แนะนำ ตรงกันนะครับแล้วก็มีรุ่นพี่ หลายๆคนที่ได้พูดคุยกันนะครับ ก็ได้ ผมก็ได้เอาข้อมูลนี้ไปคุยกับ พี่คนหนึ่งนะครับเป็นรุ่นพี่คนหนึ่งที่รู้จักกันมาแล้วก็แล้วก็ได้ อยากจะปรึกษาเรื่องวางแผนการเงินกับเขานะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ได้ค้นพบว่าอ๋อจริงๆแล้วมันสามารถทำเป็นอาชีพใหม่ได้เลยนะครับเราสามารถเริ่มต้น เอ่อ เป็นตัวแทนประกันชีวิตนะครับแล้วก็มี license ไอ ซี license แล้วก็เราสามารถเอา เอ่อเครื่องมือต่างๆที่เราสามารถขายได้เนี่ยไป วางแผนให้กับลูกค้านะครับ ก็เป็นที่มานะครับว่าเออผมก็รู้สึกว่า อาชีพเนี้ยมัน มันสามารถเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะ สร้าง รายได้ให้เราได้ด้วยนะครับก็เป็นอาชีพที่ลงตัวมากๆครับก็สุดท้ายก็เลือกที่จะเข้าร่วมทีมกับทาง รุ่นพี่นะครับก็คือเป็นหัวหน้าผมในปัจจุบันนั่นเองนะครับ ผมรู้สึกว่างานนี้นะครับมัน สร้าง Impact นะครับให้กับ คนรอบข้างได้ได้ดีเลยนะครับ หมายความว่าไงหมายความว่าการที่เราได้ไป วางแผนให้ใครสักคนหนึ่งแสดงว่าชีวิตของเขาอะ ดีขึ้นนะครับหรือว่าการที่ใครได้ทำประกันใครใครได้วางแผนออมเงิน วางแผนการลงทุนนะแสดงว่าเขาจะมีชีวิตเกษียณที่มีคุณภาพนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า เป็นปัจจัยสำคัญที่ผมเลือกอาชีพนี้ก็เพราะว่าเรื่องของการสามารถ manage เวลาได้เองนะครับ จริงๆอาจจะไม่ได้ใช้เวลา ต่างกับ งานที่บริษัทเดิม แต่ว่า สามารถเลือกช่วงเวลาที่เราจะทำงานได้นะครับ อย่างอิสระนั่นเองนะครับ เอ่ออย่างที่สามแล้วที่ผมคิดว่าเป็น ปัจจัยสำคัญก็คือเป็นงานที่ค่อนข้างแฟร์นะครับ เพราะว่า เนื่องจากว่าเป็นงานอิสระนะครับ ก็ ไม่มีเงินเดือนนะครับ แต่ว่าเราจะได้ผลตอบแทนเนี่ย ตาม ความขยันของเรานะครับทำมากก็ได้มาก ถ้าทำน้อยก็ ไม่ค่อยได้นะครับ ถ้าไม่ทำเลยก็ ก็ไม่ได้รายได้เลยนะครับ ก็เป็นงานที่แฟร์นะครับ แต่ว่า รายได้ถ้าเราขยันมากมันก็จะไม่มีเพดาน ก็เราก็สามารถทำตามสร้างรายได้ตามที่เราต้องการได้นะครับ ความประทับใจนะครับในในอาชีพนี้ มีอยู่เยอะนะครับ ก็ สิ่งแรกที่ ผม ประทับใจนะครับ ก็คือการที่ได้พัฒนาตัวเองนะครับ ก็ได้พัฒนาการฟัง ต้องฟังลูกค้าให้เข้าใจให้ลึกซึ้งนะครับ ว่าเขาต้องการอะไรกัน กันแน่นะครับ ที่จะตอบโจทย์ชีวิตเขานะครับ แล้วก็อย่างที่สองคือการพัฒนาเกี่ยวกับการพูด นะครับ เพราะว่าเดิมทีผมเป็นคนที่พูดไม่เก่ง นะครับ แล้วก็ต้องพัฒนา เยอะนะครับ ก็อาชีพนี้ก็เป็นโอกาสดีมากๆนะครับ ที่ผมจะได้พัฒนาการพูดของผมนะครับ แล้วก็ ทำยังไงให้ คนฟังได้เข้าใจ ในสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อ หรือว่า ได้เข้าใจความรู้สึกว่าการวางแผนการเงินมันดีแค่ไหน หรือว่ามันจะช่วยชีวิตของเราได้มากแค่ไหนนะครับ ก็เป็น สิ่งที่ผมได้ พัฒนามานะครับ แล้วก็ กำลังพัฒนาให้ดีขึ้นไปอีกนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจเกี่ยวกับ วงการที่ปรึกษาการเงิน แล้วก็วงการธุรกิจประกันนะครับ ก็คือ ทัศนคติของเพื่อนร่วมงานนะครับ ของหัวหน้าของเพื่อนร่วมงานทุกคนนะครับ ก็เป็นสังคมที่คิดบวกนะครับ แล้วก็มีทัศนคติที่ดีต่อชีวิตนะครับ ความมีความเชื่อว่าเราสามารถพัฒนาได้เสมอ แล้วก็สิ่งที่เราทำเป็นประโยชน์ต่อสังคม เป็นประโยชน์ต่อเรานะครับ ก็รู้สึกประทับใจตรงนี้นะครับ เพราะว่า ทัศนคติที่ดี ก็หาไม่ง่ายเหมือนกันในสังคมนะครับ ก็เป็น เป็น โอกาสดีแล้วก็รู้สึก แฮปปี้มากๆในการที่เราเจอเพื่อนร่วมงานเจอหัวหน้าทุกครั้งนะครับ ความตั้งใจของผมนะครับในการทำงานนี้นะครับก็ เป็นการเริ่มจากโจทย์ชีวิตของลูกค้านะเป็นหลักนะเป็นอุดมการณ์ที่ผมคิดว่าสำคัญมากๆจริงๆมันมีหลายวิธีการในการทำงานนะครับเราจะ เน้นขายก็ได้เน้น เน้น Product ประเภทใดประเภทหนึ่งก็ก็ไม่ผิดนะครับแต่ว่าก็ผมก็ รู้สึกว่าการวางแผนการเงินให้กับลูกค้าเนี่ย เราต้องเริ่ม จากโจทย์ชีวิตของลูกค้าก่อน ดูว่า มีความต้องการอะไรในชีวิตแล้ว หลังจากนั้นก็หาเครื่องมือที่เหมาะสมที่สุดนะครับในการตอบโจทย์ ชีวิตของลูกค้านะครับ ก็ผมตั้งใจว่า คนที่เป็นลูกค้าหรือคนที่ทำประกันหรือคนที่มาร่วมลงทุน วางแผน ออมเงินกับผมเนี่ยก็ ก็จะต้องเข้าใจในสิ่งที่เขาทำลงไปแล้วก็เข้าใจว่าเขาได้อะไรผลประโยชน์อะไร ที่ได้รับกลับไปนะครับก็ความตั้งใจของผมคืออยากให้คนไทยได้วางแผนการเงินอย่างถูกต้องด้วยความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ ผมคงทำคนเดียวได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าสามารถทำกันเป็นทีมที่ ใหญ่ได้เนี่ยก็จะสามารถสร้าง Impact ให้กับสังคมได้ มากเลยทีเดียวนะครับก็เป็นความฝันของผมนะครับที่จะ สร้างทีมแล้วก็เชิญชวน คนที่ รู้สึกว่าอยากจะหาโอกาสใหม่ๆแล้วก็อยากจะทำงานที่มีคุณค่านะครับมาร่วมทีมด้วยกันนะครับ ครับก็ขอบคุณที่ฟังมาถึงตอนนี้นะครับถ้าใครอยากพูดคุยเพิ่มเติมอยากรู้ตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาหรือทักเข้ามาได้นะครับก็ยินดีที่จะแบ่งปันชีวิตแบบเจาะลึกให้อีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ